มาเลย อ่ารอบเดินเบานะคะ อ่าฟังเสียงเครื่องนะคะ เบาไม่เบาฟังเสียงเครื่องเอา อ่า ระยะส่งสูงแปดเมตร วิดีโอนี้ ส่ง แปดเมตรนะคะส่งสูงส่งดิ่งแนวดิ่งแปดเมตรนะคะ ฟังเสียงเครื่องเอา เบาพอไหม อ่า ส่งสูงแปดเมตรนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าทำให้ ส่งสูงกว่านี้ อันนี้หลังเลิกงานนะคะมาถ่ายคลิปกัน โอเค อ่าเทสให้ดูแล้วนะคะ ท่อ พี วี ซี สองท่อนนะคะ ปั๊มสายโหดโหมดน้ำเข้าสองทางหกนิ้วเพลา ยาวสิบเมตรนะคะสูบที่ ลึกชัน ยันขึ้นสูงไหวค่ะ